แจ่วขี้เพี้ยครับ เบิ่งครับ นี่มาใกล้ๆ เลยตากล้อง นี่ โอ้ นี่ครับ เฮาก็เอา นี่ พริกใส่ลงไปเลยนะครับเนี่ย พริก ข้าวคั่วครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยนี่ ลงไปเลย <laughs> ลงที่รถ <laughs> อยู่ใกล้กัน นี่ครับ ข้าวคั่วอยู่นี่ นี่ น้ำปลา คนก่อนจักหน่อยครับ ข้นดีคักเลย นี่ ของแท้เฮาอยู่นี่ พระเอกของงานนี่ บีครับผม ใส่ถุงบักใหญ่แต่ได้บ่ใหญ่ครับ <laughs> ปึ๊บลงไป นี่ ซิมเบิ่งก่อน ขมบ่ ยังบ่ทันขมปานใด อีกจักหน่อย เดี๋ยวหอม หอมผักชีเฮา นี่ครับ หั่นหอมผักชีใส่ครับ ป๊าบเข้าไป นี่ครับ โอ้ เหนียวเลยครับเนี่ย สุดยอด จุเซาๆ นี่ครับ เบิ่งครับ นี่ เฮาสิเอาตับก่อนเลยนี่ นี่ครับ ตับ แต่คำหนึ่งอยากแล้ว ขอจะคำนะครับนี่ ตับ โอ้ แจ่วข้นๆ เลย หวานเปื่อยเลย เนื้อนะครับ เนื้อ โอ้ เนื้อสดๆ เลยนะครับเนี่ย นะครับ นี่ครับ เนื้อ โอ้ แจ่วก็ข้นดี เนื้อสดอีหลีนะครับนี่ เนื้องัวน้อยนะครับนี่ เนื้องัวน้อย โอ้ เบิ่งครับ เบิ่งสีเนื้อ เนื้องัวน้อยพลอยๆ เลยนะครับ